ข้าวตอนเจ้า อันนี้มื้อที่สอง ตะกี้อ้ายเปิ้นเสิร์ฟซุปถ้วยบะเล่น อันนี้ปลาปลาส้ม ปลาส้มทอดเค็ม เอ่อ ลาบเจ้า แล้วก็ จิ้นนึ่งเจ้า ไม่มาจากสะเมิงเนี่ย <laughs> ลูกซื้อมาฝากจากไปนอนสะเมิงสองคืน วันนั้นกลับจากอันยังก็ กลับจากปิดจากอัน แม่ออนมา เอาแม่มาส่งถึงบ้าน ตัวเองก็ ไปต่อสะเมิง แต่คืนโทรมาแต่ว่าโทรมา เขาอยู่สองคืน <laughs> อืม อร่อย ปลาส้มกะหล่ำเจ้า <laughs> ว่าเนี่ย มีลูกสองคนก็ กินสองรอบแล้วเจ้า <laughs>